บุฟเฟ่กุ้งบุฟเฟ่ ปูครับ ที่ สบายบุรีโฮมสเตย์ครับผม น่ารับประทานมากมากครับนะ จัดเรียงรอลูกค้ามานั่งครับผม เนี่ยจัดมีเบอร์ห้องเรียบร้อยครับห้องใหญ่ห้องเล็กมีกระโจม ทุกอย่างจัด ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ รอลูกค้ามานั่งแล้วก็เสิร์ฟครับ และมีการบริการเบียร์ด้วยครับเบียร์หนึ่งเหยือกฟรีครับพี่น้อง สุดยอดนะ น่ารับประทานมากๆครับ แล้วก็ดูตรงนี้มีหลายอย่างมากครับ นี่ มีหอยมีปูมีกุ้งมีปลาครับ ท่านใดที่อยากมาพักก็ สบายบุรี โฮมสเตย์ครับ บุฟเฟ่ทะเลครับผม หน้าตาน่ารับประทานมากๆครับ ตอนนี้ก็รอเวลาครับที่จะเสิร์ฟครับผมเนาะ เนี่ยเตรียมอาหารเรียบร้อยปลาตัวใหญ่ๆนี่ดูปลาครับ น่ารับประทานมากครับปลาตัวใหญ่มากๆเลย ท่านใดที่ชอบอาหารทะเลครับเนี่ย เชิญครับที่ สบายบุรี โฮมสเตย์ครับ ช่วงรอครับ ตอนนี้นั่งรอกับข้าว เขาจะเสิร์ฟหกโมงครึ่งครับ ความตั้งใจเอาเมื่อกี้ครับ กะจะเต็มๆครับจะดูว่าเขาเสิร์ฟอะไรบ้าง เราจะแถมเบียร์ให้หนึ่งเหยือกครับ ทุกๆโต๊ะเนาะ โอ้เย็นสบายมากครับอากาศดีมากๆเลยลมเย็นสบาย นะ ตอนนี้น้องๆก็เล่นนะฮะลงมาเล่นแล้ว บรรยากาศดีมากๆครับผม โอ้เย็นดี ลมเย็นดี อ่ะลองดู ต้องให้พิธีลงไปก่อน มาแล้วครับ กุ้งตัวใหญ่ๆมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปูตัวใหญ่ๆ กินพวกนี้ก่อนให้ไปเยอะหน่อย กินปูกินกุ้งก่อน อ่ะ เนี่ย เราโต๊ะใหญ่เนาะก็ได้มาเยอะหน่อย กุ้งตัวโตมากครับ ปูก็ตัวโตมากเลย
เอาทั้งห้อง
ตัวนี้คืออะไร กุ้ง อร่อยไหม
มันเป็นวาซาบิอ่ะไม่ชอบอ่ะ
ต้องเติมอันนี้ด้วยเนี่ย นี่เติมเนี้ย เติมเนี้ย อืม เติมน้ำจิ้มลงไป กุ้งตัวโตครับ อ่ะนี่พี่น้อง อืม
เอาเลย
ใช้ได้ โอเคครับ เต็มที่ครับ วันนี้เต็มที่ เป็นบุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่กุ้ง บุฟเฟ่ปู กินไม่อั้นครับ แล้วก็ปลาตัวใหญ่ๆอันนี้คือเสิร์ฟมาก่อน เนี่ย มาเลยครับกินไม่อั้นเลยน้องตอนนี้ลุยครับ ถูกใจหนุ่มๆครับ ปูตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ครับ กินแบบไม่อั้น เป็นบุฟเฟ่ต์ครับผมเนาะ มีเครื่องมือให้เรียบร้อยครับเครื่องหนีบปูหนีบก้ามปู ถูกใจ หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ครับเนี่ยอร่อยไหมครับ โอเคไหม โอเคไหมโล ทีทีโอเคไหม โอเคไหมคุณอ่ะ เดี๋ยวว่าโอเคทุกท่าน ผ่านครับ จะกินเยอะขนาดไหนพี่น้องกินได้แค่คนที่คนหน่อยนั่นแหละครับ
กินกินกิน
ฮะ
กินก่อน อืมสองทุ่มเอง
ว่าปูมีเติมทุกอย่างครับ มีเติมอีกครับ ครับมากินบุฟเฟ่ต์ปูครับ เต็มที่จริงๆครับ นะเติม เติมกุ้งรอบที่สามแล้ว สุดยอดครับ กุ้งสดมากๆครับตัวใหญ่ด้วยสดมากครับเนี่ยตัวใหญ่มากๆเลย เนี่ย ร้านบุรี สบายบุรีโฮมสเตย์ครับ อาหารทะเลไม่อั้นครับ กุ้งตัวใหญ่ๆอ่าปูตัวเบ้อเริ่มมาเลยครับ แล้วก็เติมได้ตลอดครับ ถูกใจหนุ่มๆเลยฮะกุ้งสดๆสดไหมลูก สดมากสดไหมตาโร่ สดมากครับนี่ฮะ สดไหมครับคุณ สดมากครับหน้าสดหรือว่ากุ้งสด เนี่ยฮะถูกใจหนุ่มๆมากครับบอกว่ากุ้งสด แล้วก็จุใจนะ กินได้เต็มอิ่ม กินไม่ยั้งกินไม่อั้นครับ ถูกใจสายทะเลนะฮะ เจ้าของก็ใจดีครับบอกว่าจัดได้เลย
มันออก
สุดยอดครับผม
มันมัน
นี่ฮะ คนขับรถตู้รถอะไรเขาก็ดูแลครับผม สุดยอดครับผมเนาะอ่า สบายบุรีโฮมสเตย์ครับ อ่าอยากให้พี่น้องมา ถ้าได้ดูคลิปพวกเราครับนี่ฮะอยู่ที่จันทบุรีครับผม search เข้าไปเจอแน่นอนครับ กุ้งสดๆครับบริการดีครับผมสวัสดีครับ